เพลงนี้ดังแน่แค่รอเวลา ไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ ฮอนทองวับวับฮอนทองฮอนทองวับวับ บอแมน บอแมนเพลงนี้ เอาไหมขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับบอแมนเพลงนี้บอแมนเพลงนี้ เพลงใหม่
มันเครียดกันเลยซิกงิก มันสูนกับเป็นซิกงิก ผิดใจได้แต่ซิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาซิกงิกไผละเฮ็ดให้ซิกงิกน้อยใจได้แต่ซิกงิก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 โอ้ย
สวัสดีครับผมเพียวโปรดักชั่นเอาละครับเพลงที่พี่น้องได้ยินเมื่อกี้นี่ชื่อเพลงว่า ซิกงิกเป็นเพลงของลำไยไหทองคำค่ายไหทองคำก่อนอื่นนะครับขอออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่กูรูวงการเพลงผมบอแมนคนเก่งหรือหยังผมเป็นแค่คนฟังเพลงละกะแต่งเพลงบ้างอ่าอยากสนับสนุนอยากโปรโมทเพลงลูกทุ่งอินดี้ก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาซอยผลักดันพี่น้องในวงการเพลงบ้านเราต้องบอกเลยครับว่าราชินีอินดี้คนนี้เหมาะกับตำแหน่งนี้ครับเหมาะกับชื่อนี้ เทียบด้วยผลงานตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเทียบด้วย ความเป็นมืออาชีพบ่ว่าจะเป็นการแสดงด้านหน้าเวทีแล้วก็ผลงานในโซเชียลใน YouTube อย่างที่หลายๆคนก็ฮู้จักกันไปแล้วครับผม บ่แม่นว่าผมมาย่องเฉพาะศิลปินดังผมสิเว้าไปถึงหลายๆคนแต่สำหรับเพลงนี้ผมอยากเว้าถึงครับผมขออนุญาตเว้าพื้นเด้อครับเด้อขออนุญาตเว้าพื้นครับเป็นการเว้าพื้นเป็นการโปรโมทเพลงก็สิเป็นเพลงอินดี้นี่แหละครับเป็นกลุ่มเพื่อนพ้องเป็นกลุ่มพี่น้องที่ฮู้จักกันซะส่วนหลายหรือบ่ฮู้จักผมก็สิโปรโมทให้ถ้าเพลงไหนดีเพลงไหนน่าฟังผมสิเอามาแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันมื้อนี้ครับซิกงิกอยู่ที่สองล้านวิวในสองสัปดาห์กว่าๆเพลงนี้ปล่อยวางวันที่เก้าธันวามาเบิ่งเบื้องหลังครับผมอาจารย์นันทนากรเป็นผู้ประพันธ์และกะคนเรียบเรียงก็คืออาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียง ถ้าเว้าถึงชื่อ ของอาจารย์ผู้ประพันธ์ ผลงานเพิ่นก็โอ้ ข้าสิเจ็บอันนี้เพลงเพิ่นและกะใจสิเพที่เพิ่นแต่งให้น้องลำไยที่ตอนนี้เก้าสิบล้านวิวฮะแล้วก็อาจารย์ผู้เรียบเรียงนี่โอ้คนนี้บ่ต้องเว้าถึงครับผลงานเยอะแยะมากมายบ่จะเป็นสีหิน้องบ่ผัวมาใจสีเพอันนี้เพิ่นก็ร่วมงานกันได้ทั้งลำไยไหทองคำอาจารย์นันทนากรเป็นคนแต่งแล้วก็คนเรียบเรียงอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียงแล้วก็ผลงานมากมายครับผม ชื่นชมมากๆครับอ่าสำหรับยอดวิวสองล้านวิวนะครับกับเวลาสองสัปดาห์กว่าๆสำหรับอ่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้า เพลงนี้เหมือนจะไม่มาแต่สำหรับในมุมมองผมมุมมองในคนที่ เบิ่งแล้วก็ฟังเพลงค่อนข้างหลายเติบนะครับหลายเติบผมว่าเพลงนี้จะมาและจะดังขอแค่รอเป็นหยังจังว่าจั่งซั้นครับอยากย้อนไปเบิ่งอ่าเพลงก่อนๆหน้านี้บ่ว่าจะเป็นเด้อเดียงดางใจสิเพเพลงนี้จะเดินทางคล้ายๆกันมันสิมันสิค่อยๆขึ้นครับมันสิบ่วืบวาบคือช่วงคือช่วงแรกๆเพราะว่าอาจจะด้วยหนึ่งในยุคนี้ค่ายเพลงหลายหลายค่ายเพลงหลายแรงแล้วก็ช่วงก่อนปีใหม่เป็นช่วงที่ค่ายเพลงอยากปล่อยเพลงเพื่อที่สิให้มาดังในปีใหม่แล้วก็ได้รับงานอันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานที่หลายๆค่ายหลายๆคนหลายๆเพลงเฮ็ดกันอยู่เพลงนี้ก็เช่นกันครับเท่าที่อันนี้ผมผมบ่ได้เอาเอาคำเว้าเพิ่นมาเด้อผมแค่อ่านเกมนายห้างอันนี้ขออนุญาตนายห้างครับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับผมอาจารย์ที่ผมก็เคารพนับถือเพิ่นเนาะเคยได้ร่วมงานกับนายห้างนะครับในยุคที่วิวขึ้นช้าวิวไปช้าเพราะว่าเพลงเยอะคนก็ได้เลือกฟังหลายแบบหลายสไตล์แต่ในความเป็นซุปตาก็คือความเป็นซุปตาบ่ว่าจะเป็นการโชว์หน้าเวทีบ่ว่าจะเป็นอ่ากระแสของเพลงทิศทางของเพลงเพลงนี้ครับดนตรีเป๊ะเนื้อเพลงดีน้องคือบ่ต้องห่วงความเป็นศิลปินความเป็นมืออาชีพร้องดีเล่นดีอยู่แล้วและที่สำคัญครับโปรดักชันเบิ่งจากอ่าเบิ่งจากเนื้องานแล้วครับโปรดักชันเป็นการลงทุนที่บ่แม่นน้อยๆแน่นอนบ่ว่าจะเป็นท่าเต้นบ่ว่าจะเป็นการออกแบบ costume จัดถ่ายในสตูดิโอแสงสีแดนซงแดนเซอร์อันนี้คือสมบูรณ์แบบมากเพลงนี้ดังแน่แค่รอเวลาหน้าเวทีรถแห่เพลงนี้กำลังเล่นเพลงนี้กำลังเล่นแต่ครับแต่เมื่อคิวงานมาแล้วเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วยุคนี้เป็นยุคที่วิกฤตของศิลปินเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ได้ดังแล้วก็ดีไปเช่นอ่ะอย่างเช่นค่ายที่กำลังพูดถึงเพลงซิกงิกหรือตัวศิลปินหรือในห้างอาจจะเพิ่นอยู่ในกระแสมาตลอดแล้วก็เพิ่นมีงานมาตลอดโอเคเพิ่นอยู่ได้แต่ว่าโดยรวมตอนนี้ปัญหาที่เจอพร้อมๆกันก็คือโควิดหลายๆคนหลายๆค่ายถูกยกเลิกงานบางคนเดินทางไปไปฮอดงานแล้วเขาจึงบอกยกเลิกก็มีนั่นก็เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องวงการเพลงหรือแฟนคลับแฟนเพลงไม่ว่าค่ายใดก็แล้วแต่ถ้าเขาปล่อยเพลงซอยกันสนับสนุนซอยกันเข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังกันและก็ขอฝากเพลงนี้ครับผมซิกงิกของน้องลำไยไหทองคำนะครับจากค่ายไหทองคำเพลงหน้าคลิปหน้าสิเป็นค่ายใดเพลงไผ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพียวโปรดักชั่นด้วยครับ ผมสิทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนายห้างนะครับ ขอบคุณนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ที่ให้ผมเว้าพื้น หากเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำสำหรับ อี พี นี้ ขออนุญาตไปหอนทองก่อนครับ สวัสดีครับ
สำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอโทรศัพท์มือถือแพงหลายมีแต่ความลับ สำนีกับตัวตีบ่อยากบ่นำบ่หรืออยู่กับไผคือยากหลายแท้อี